สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม F จาก borntodev กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าผมเนี่ยอยู่ที่งาน KBTG Techtopia สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งงานนี้เนี่ยเขาจะขนทั้ง speaker เก่งๆ ทั่วโลกเลย ไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียว ซึ่ง speaker ที่สำคัญในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือคุณแอนดริวนั่นเอง เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสาย AI คุณแอนดริวเนี่ยก็ได้มาที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก ซึ่งในงานจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันไปพร้อมกันเลยครับ อันนี้เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศในงานส่วนแรกก่อนเนาะ ก็จะมีฝั่งของ research ต่างๆ น่าจะเป็นเรื่องของรถยนต์ เดี๋ยวพาเดินไปดูเนาะ อ้าว เจอคนรู้จัก
ครับ
สวัสดีกล้องหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อโบ๊ทครับ
อ่า โบ๊ทหน้าตาคุ้นๆนะครับ เป็นไงบ้างครับโบ๊ทวันนี้
สบายดีครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้เจออาจารย์แอนดรูครับ
เดี๋ยวรอเจออาจารย์แอนดริวไปพร้อมกันนะครับ
ครับ
เจอกันครับ
ครับผม
เฮ้ย เจอคนหน้าคุ้นๆอีกแล้ว สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
คุมครับผม
อาจารย์คมนั่นเอง อ่า
คุณหน้าคุณหน้า
ใช่ครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเรียนกับอาจารย์คมในช่องเรากันมาแล้ว ก็สอนควอนตัม
อ่า
อ่าอาจารย์คมมาตั้งแต่กี่โมงครับวันนี้
มาพร้อมน้องโบ๊ทเลยครับมาประมาณแปดโมงครับผม
อ่า ครับ อันนี้น้องโบ๊ท แล้วสนใจ session ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
อ่าตามจริงก็ต้องอย่างที่ทุกคนรู้นะว่าวันนี้ทุกคนน่าจะมาฟังคุณแอนดริวเป็นพิเศษ
อ่า
เขาบินมาเลย
เดี๋ยวเจอกันใน session
เจอกันใน session ครับ
ครับผม
ก็อันนี้เป็นบูธ One AI นะคะ One AI เป็น Analytic Platform เพื่อ เอส เอ็ม อี อะค่ะ เราสร้างอันนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราอยากที่จะให้ เอส เอ็ม อี นำ Data ที่มีอยู่ให้ใช้เป็นประโยชน์ได้มากที่สุด แล้วก็อยากที่จะให้ เอส เอ็ม อี สามารถเข้าถึงการทำงาน Analytic การวิเคราะห์ข้อมูลรวมถึงสร้าง Machine Learning Model ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มของเราไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนโค้ดเป็นก็สามารถใช้ได้ แล้วก็ไม่ต้องมีความเชี่ยวชาญด้าน Data ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัว Demo นะคะให้ดู สมมุติว่าถ้าเกิดอยากทำ forecasting อะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดมี Data ของยอดขายในอดีต แล้วอยากที่จะ forecast ยอดขายในอนาคตก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แค่ต้องอัปโหลด Data เข้ามา เดี๋ยวหลังบ้านจะมีการ train โมเดลหลาย ๆ ตัวกับอัลกอริทึมหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เลือกอันที่ดีที่สุดให้ค่ะ
เมื่อกี้เราเจอกับบูธแรกไปแล้วก็คือ วาน AI วานให้ AI ช่วยทำอะไรบางอย่าง ก็เดี๋ยวเราไปดูบูธถัดๆไปกันต่อ ก็ในงานคนค่อนข้างคึกคัก อันนี้เป็น แอล แอล เอ็ม ที่ใหญ่มากทะเล AI ตอนนี้ผมก็อยู่ในโซนที่เป็นงานวิจัยต่างๆ มีด้าน AI เยอะแยะมากมายนะครับ Future Job Coral อ่ามีกิจกรรมสะสมดิจิตอลนะครับ นี้น่าจะเป็นโซนของ partner ก็จะมีฝั่งของ K-Tech แล้วก็มี partner เจ้าอื่นๆ มี เอ็ม เอฟ ก็มารวมไปถึง Microsoft ก็มาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อสปอนเซอร์นะครับ อันนี้เขาก็มีแจกเครื่องแปลภาษาด้วยนะครับ อ่า
I am very pleased to be invited to speak at this prestigious event. Uh, you may be curious, um, this speech is not A I generated, it's me. So we're gonna start with perhaps trying to uh, explain to you what government is doing.
ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่มางาน KBTG Techtopia ก็หัวข้อของผมเป็น first session นะฮะ Transform to Thrive in the Age of A I อันดับแรกเลยเนี่ยครับนะวิวัฒนาการของ AI หลาย ๆ คนคงเคยทราบแล้ว AI คือ fast execute rules ต่าง ๆ ตามที่มนุษย์เขียนกฎขึ้นไป เรียกว่า expert system พวกนี้นะครับ ถัดมาปุ๊บเนี่ยเป็นยุคของอะไรฮะ ยุคของ AI เท่ากับ learn AI เรียนรู้จากข้อมูลมหาศาล น้อง ๆ หลายคนนะฮะ ก็เพิ่งเกิดตอนนั้นเนี่ยผมก็อายุไม่กี่ขวบเอง แล้วมันก็วิวัฒนาการมาจนกระทั่งถึงจุดก้าวกระโดด เพราะว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันพร้อมเรื่อง computing power ทั้ง data ก็เป็นยุคของ machine learning แล้วยุคถัดมาเป็นยุคของที่เรียกว่า AI มันคือ perceive เป็นยุค deep learning แล้วยุคปัจจุบันที่เราอยู่คือยุคของ AI เท่ากับ create แล้วมัน evolve ตลอดแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้หายไปไม่ได้หมายความว่าอะไรครับ ไม่ได้หมายความว่า rule base มันหายไปถูกไหมครับ หลาย ๆ อย่างก็ยังใช้ rule base อยู่ แล้วแต่ว่าตอนนี้ผมว่าเราอยู่ในยุค peak ของ AI transformation แล้วถ้าเกิดเราดู research แล้วก็อันนี้ครับ paper ล่าสุดของ Gartner บอกว่ายุคปีนี้ปีหน้าสิ่งที่เราต้องโฟกัส เพราะว่า technology มันเริ่ม mature แล้วอย่างเงี้ยครับ
I've been looking forward to visiting Thailand for quite some time. So when K B T G and K-Bank was kind enough to invite me, I was uh, excited to have the opportunity to come and meet you. What I want to do is chat with you today about opportunities in A I and why I'm particularly excited about the role that I think Thailand can play in this exciting and emerging technology. I've been saying that A I is the new electricity because A I is a general purpose technology, meaning it's useful not for one application, but for many applications, a bit like electricity. In fact, if I were to ask you what is electricity good for, it's almost hard to answer that because it's useful for so many things, and A I is like that too. And then also, a new, relatively new tool that more and more people are using is generative A I. If you study A I, you may read about other tools as well, but I want to focus this discussion just on the two most important tools, which are supervised learning and generative A I. Now, it turns out supervised learning has been around for many years, but it started working really well maybe ten, fifteen years ago. And the one thing it's very good at is at computing input to output, or A to B mappings. There are also a lot of software applications that are having the software call OpenAI or Google or Claude or someone or some other provider, and this is making a lot of A I software applications much easier to build. If you wanted to build a reputation monitoring system, the workflow was you might get thousands of data points, maybe that'll take a month.
Then find an A I team to train a model, maybe three months. Find a cloud service to deploy it, maybe another three months. And there are a lot of projects that very good A I teams took maybe six to twelve months to build that turned out to be really valuable, so nothing wrong with that. But it turns out that with prompting-based A I, to build certain applications, not all, but to build some applications, you can specify a prompt, maybe in minutes or hours, and then deploy it to production in maybe hours or days.
สวัสดีครับพี่กระทิงเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ session ในวันนี้ครับ
ก็ดีมากเลยฮะ ก็ฟังของ Professor Andrew Ng นี่คือแบบว่า inspire มากๆนะครับ แล้วก็ได้ความรู้เรื่องไอ้ Future of A I นะครับ
ครับ แต่ผมมีinspire ของพี่มากเลยครับ ที่เป็น Human First ครับที่อันนี้ชอบมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ อันนี้อยู่กับ
สวัสดีครับ บูมครับผมอยู่ KBTG ครับ
ครับพี่บูม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับพี่บูมวันนี้
โอ้วันนี้ก็คนเยอะมากเลยครับ วันนี้มีทั้งพี่กระทิงแล้วก็แอนดรูอึงมาพูดแต่บอกเราว่าแบบ inspire มากว่าแบบประเทศไทยเรามีเรื่อง A I opportunity เยอะมาก
ใช่ครับ
อืมก็คิดว่าน่าจะจุดประกายหลายคนที่อยากจะทำสตาร์ทอัพหรือว่าทำด้าน tech เรามียังไม่หมดหวังครับผม
อืม
อืม
ครับอย่างที่พี่กระทิงบอกว่า hope คือ future ของมนุษย์นะครับ
นั่นแหละคือที่ขนลุกเลย
ใช่ครับ
แล้วก็แบบว่าด้านอย่างแอนดรูอึงเนี่ยได้ key takeaway คือว่าเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมันก็มีหลาย ๆ area ที่ประเทศอเมริกา มันน่าจะทำไม่ไม่ได้ดีเท่าก็เช่นเอ่อเรื่อง tourism เรื่อง healthcare ซึ่งเราอ่ะมีจุดแข็งด้านนี้มาก ๆ ซึ่งถ้าเกิดเราทำ A I application ที่มันตอบโจทย์พวกเนี้ย ก็อาจจะทำได้ดีกว่าระดับ global ด้วยซ้ำเนี่ย
อืม
คิดว่าเป็นอะไรที่เป็น insight มาก ๆ ครับ
ผมอะเห็นตัวงานวิจัยเรื่องของแบบนวัตกรรมต่างๆของ KBTG นี่คือแบบทุกอย่างว้าวมาก ไม่ว่าจะเป็นวาฬ A I ทะเลพวกนี้ก็สุดยอดมากครับ
ครับ
ที่ KBTG เอาท่านแบบเรียกว่าศาสดาของ A I อย่างแอนดรูขึ้นมาได้ก็
อ๋อ อันนั้นก็มันแค่เครดิตกับทีม
ชื่นชม
K-Labs แล้วก็ เค เอ็กซ์ นะครับเพื่อนบ้านว่าเขาก็เออทำ research มาอย่างเยอะ แล้วก็แบบว่าของวันนี้ก็ได้ออกมาแล้วว่าแบบทำได้สิ่งที่ทำมานานเนี่ยมันก็ได้ใช้ได้จริงครับเราใช้แบบ knowledge domain ด้าน financial มาประยุกต์กับเทคนิค technology เราก็จะได้เห็น use case แบบนี้ครับที่เอาเหมือนเรา KBTG เราทำเป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้เห็นว่าการที่เอา research มา commercial use case จริงๆอ่ะมันมันน่าจะประมาณนี้หลาย ๆ องค์กรหรือว่าสตาร์ทอัพหรือว่าบริษัทต่าง ๆ ก็ก็น่าจะต้องลองมองที่ทั้ง technical และ use case มาผสมกันก็ก็คิดว่ามันก็จะได้เกิดประโยชน์กับประเทศได้ประมาณนี้ครับ
โอ้ขอบคุณพี่บูมมากเลยครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Speaker ด้วยปะครับเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าวันนี้มาพูดเรื่องอะไรครับ
อ่าก็จะพูดเรื่อง human A I interaction ครับการศึกษาปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับ
อืม
A I ซึ่งเป็นงานวิจัยที่เราทำที่ M I T Media Lab ร่วมกับ KBTG ครับ
โอ้ อันนี้คือเป็นงานวิจัยที่ทำที่ M I T เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พูดกี่โมงครับวันนี้
เออเราพูดไปแล้ว session หนึ่งในห้องที่สามเขาเป็น stage ที่
อ๋อ อ๋อ
สาม แล้วก็เดี๋ยวห้องหลักเนี่ยเราจะพูดตอนเย็นครับเป็นคนพูดปิดท้ายเป็น closing talk ของวันนี้ครับ
อ๋อโอเค ครับ โอ้ น่าสนใจมากครับ
ครับรอติดตามด้วยนะครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพวกเรามาจาก Lumo ทรี ดี นะครับ โดยเครื่องของพวกเราเป็นเครื่องสแกนหน้าสามมิติครับผม เมื่อคนเข้าไปสแกนหน้าเนี่ย เราสามารถทำมาเป็นตัวโมเดลสามมิติได้นะครับ ก็คือทางด้านที่เราโฟกัสอยู่ตอนนี้ก็คือเกี่ยวกับด้านการแพทย์ครับผม หลังจากที่เราสแกนหน้าสามมิติเสร็จเนี่ย เราสามารถเอาไปปรับแต่งด้านจมูก ด้านตา ด้านปากอะไรพวกนี้ได้ผม ให้ผ่านมือหมอ เพื่อที่เราจะได้มั่นใจก่อนการศัลยกรรมจริงว่าหน้าตาของเราเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง โดยตอนนี้เราก็มี co กับทั้งคลินิกทั้งโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะก็อันนี้นะคะจะเป็น first demo ที่เราทำเป็น co-research อะค่ะร่วมกันทำกับโรงพยาบาลจุฬานะคะ ก็จะเป็นคณะแพทย์เนาะอันเนี้ยค่ะมันเริ่มมาจาก pain point ของการฝึกของนักศึกษาแพทย์ค่ะ ก็คือในเวิร์กช็อปอะค่ะ น้องเขาจะได้ฝึกแค่แบบคนหรือ สอง คนเท่านั้นที่จะเป็น leader ในการมาฝึกในสถานการณ์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะแบบให้น้องๆอะค่ะได้ฝึกฝนครบทุกคน เพราะว่าอย่างในปีปีนึงอะค่ะ มีนักศึกษาแพทย์อะเยอะมากเลยมีเป็นแบบร้อยกว่าคน แต่ว่าในเวิร์กช็อปอะเขาจะแบ่งมาเป็น session ละสาม สามสิบคนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ใน สามสิบ คนนั้นอะก็จะมีแค่ไม่กี่คนประมาณ สองสาม คนที่เขาจะได้มาฝึกใน scene ส่วนเวลาที่เหลือเขาจะเป็น discussion ทีเนี้ยมันก็จะเป็น pain ของเขาเนาะทำให้เขาอะแบบไม่ได้ฝึกด้วยตัวเองค่ะ เราเวลาเราดูเพื่อนทำกับเวลาเราทำเองจะไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็นเวิร์กช็อปจริง ๆ ที่เขาฝึกกันนะคะเนี่ยก็จะมีน้องนักศึกษาแพทย์คนเดียวที่เป็น leader ที่เหลือจะเป็น observe หมดเลย เราก็เลยแบบ เอ้ย เราอยากจะเอาตรงเนี้ยมาทำให้น้องได้ใช้กันทุกคน ก็เลยออกมาเป็นตัวแชทบอทอันเนี้ยค่ะ จริง ๆ มันคือแชทบอทเลย เราก็สามารถถามข้อมูลเหมือนซักประวัติคนไข้แหละ ถามอาการต่างๆเงี้ย โดยที่จะมีvital sign ต่างๆ ให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น action ต่างๆ ที่เราใส่ลงมาเนาะ ก็จะเป็นแบบเหมือนข้อมูลคนไข้อย่างเงี้ยอ่ะปกติเขาก็จะมีอาจจะมีเป็นแบบชาร์ตกระดาษอะไรให้อ่านเงี้ยเราก็มีให้อ่านเหมือนกันอ่ะก็จะแบบกดดูก็ได้ว่าคนไข้เป็นยังไงมาบ้าง มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นแบบตรวจร่างกายเราก็จะมีแบบแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆอีก
สวัสดีครับพี่วินนะครับพี่วินแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ครับ ผมดรวินครับเอ่อเป็นเจ้าของบอทน้อยครับ
อ่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยใช้บอทน้อยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบอทที่เป็นแชทบอทหรือว่าเป็นบอทที่เป็น
ซี อีโอ
voice นะครับแล้ววันนี้พี่วินมาในงานนี้ครับมีสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือว่ามีเป็น
ครับ
speaker ไหมครับ
อ๋อ วันนี้ตั้งใจมาดูแอนดรูครับ แอนดรูอังครับ
อ่าเหมือนกันเลยครับ
ครับ เป็นระดับโลกครับ เป็นระดับโลกที่เหมือนเทเลสวิฟอะครับ ในสายดนตรีครับ
อ่าใช่ครับ
สาย AI ก็ต้องเป็นอาจารย์แอนดรูครับ นี่เป็นศาสดาด้าน AI เลยครับ
นอกจากศาสดาด้าน AI ก็พี่วินก็ระดับโลกเหมือนกันนะครับงานพี่วินนี่
โอ้ยไม่ครับไม่ครับผมก็ได้ได้แรงบันดาลใจจากท่านอาจารย์แอนดรูเนี่ยครับ
อ้าว
นอกจากที่จะมีความรู้ด้าน AI แล้ว แต่ว่าก็ยังอยากที่จะเป็นศาสดาในการเผยเผยแผ่ทำให้คนได้รู้จักเอ่อ AI เพราะว่ามันสำคัญมากถ้าเกิดว่าคนรู้จัก AI แค่แค่แค่กลุ่มเดียว มันจะเกิดความเหลื่อมล้ำที่มหาศาลบริษัทใหญ่รู้จักแต่ AI แต่บริษัทเล็ก เอส เอ็ม อี ไม่รู้จักเนี่ยก็จะเกิดช่องว่างในการแข่งขันสูงมาก แต่ท่านอาจารย์เนี่ยเขาก็มาเผยแผ่แล้วก็มาพูดเพื่อให้คนธรรมดาอย่างเราเราเนี่ยยังเข้าใจด้าน
ครับ
AI เพราะแกมีเทคนิคในการถ่ายทอด
ครับ
ที่ดีมากนะครับ ก็ติดตามแกมาตั้งแต่ ยุคแรก ๆ เลยครับ ตั้งแต่ สองพันสิบสี่ หรือยังไงตอนที่ผมเริ่มเรียนด้าน
ครับ อาจารย์
AI นะครับ ก็ตื่นเต้นครับ วันนี้ไม่คิดว่าจะได้เจอจะได้เห็น
ขอบคุณมากครับ แล้วก็อ่า
ครับ
อาจารย์บินมีอะไรฝากทางบ้านไหมครับ ติดตามหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็เดี๋ยววันนี้เราเดี๋ยวเราจะไลฟ์เล่าความรู้สึกกับทีมงาน
อา
เอ่อของบอทน้อยในช่อง Meta Communiversity ของบอทน้อยใน
ครับ
Facebook อะนะครับ ก็เชิญติดตามได้ครับ
ครับ ก็ใครสนใจพวกเกี่ยวกับ AI อะไรพวกนี้นะครับ
ด้าน AI ด้าน Voice Bot ปีนี้แบบมาแรงแทนที่จะกรุณากด
อา
หนึ่ง กรุณากด สองเราโต้ตอบด้วยเสียงได้เลยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อันนี้ก็สิ่งที่บอทน้อยผลักดันในปีนี้นะครับ
อา ครับ ลองไปใช้ดูได้ครับ
แล้วก็ ใครที่สนใจจะรู้จัก AI มากขึ้น เราก็จะพยายามถ่ายทอด พยายามที่จะแบ่งปันแล้วก็แชร์ความรู้ตามแนวทางของท่านศาสดาแอนดรูนะครับ ผมก็เป็นสาวกนะฮะ
ครับ ครับ
อ่า
ยังไงวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์บินมากครับ
ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ รบกวนพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อครับครับผมชื่อเอนะครับก็เป็น Product Owner ในการ develop platform ของทางบริษัท เค เอ็กซ์ นะครับ
อา
ก็วันนี้เราเอาบูธเรื่องของการเอา AI ไปประยุกต์ใช้ในธุรกิจประกันภัยให้ visitor ชมวันนี้นะครับ
อืม
ปกติแล้วธุรกิจประกันภัยเนี่ยเขาจะมี process ของธุรกิจประกันก็คือถ่ายรูปรถก่อนทำประกัน
ครับ
นะครับแล้วก็มีการ process ของการเคลมวันนี้ product ที่เราเอามาเนี่ยเป็นเรื่องของการเคลมก็ปกติเนี่ยนึกถึงเราจะทำประกันเนี่ยบริษัทประกันเขาจะส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสภาพรถที่บ้านเนาะ
ครับผม
ถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้นเพราะเขาจะดูเรื่องของบาดแผลร่องรอย
อืม
ที่อาจจะรถเราอาจจะมีตำหนิก่อนทำประกันพวกนี้บริษัทประกันก็อาจจะเขาอาจจะออกได้สองท่าเนาะท่าแรกก็คืออาจจะไม่รับทำประกันถ้าเสียหายมากเกินไป
ครับ อืม
หรืออาจจะขึ้นค่าเบี้ยก็ได้กับอีกแบบนึงก็คือเขาอาจจะเขียนเป็นข้อยกเว้น
ครับ อืม
ว่าเขารับรับทำประกันภัยนะแต่ว่าอาจจะยกเว้นว่าไม่คุ้มครองตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ตัวแอปพลิเคชันที่เราทำขึ้นมาครับเพื่อจะทำ Digital Transformation แล้วก็ในมุมของลูกค้านะได้ Digital Transformation สามารถทำ
อืม ครับ
self service ถ่ายรูปเข้ามาได้เองเราส่งลิงก์เข้าไปใน เอส เอ็ม เอส หรืออะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีแอปพลิเคชันสำหรับถ่ายรูป
อา สะดวกมากเลยครับ
ถ่ายรูป ใช่ครับแล้วก็ในมุมของบริษัทประกันเนี่ยเขาอาจจะมีการ
ครับ
save เรื่องของต้นทุนไม่ต้องส่งคนไปที่บ้านลูกค้า
อืม
แต่ว่าการประยุกต์ใช้นี่ก็ต้องเลือกตามความเหมาะสมนะถ้าเป็นกลุ่มคนที่มีอายุก็อาจจะเลือกใช้วิธีที่ส่งเจ้าหน้าที่ไปเหมือนเดิมแต่
ครับ ครับผม อา
ถ้าเป็นกลุ่มคนที่สามารถใช้ technology ระดับหนึ่งกดลิงก์ใน
ครับผม
เอส เอ็ม เอส เพื่อถ่ายภาพได้บริษัทประกันก็อาจจะส่งวิธีนั้นให้ลูกค้าเป็น
อืม
digital channel
โอ้โฮ ดูเป็นวิธีที่แบบมีประสิทธิภาพ
ครับ
เพิ่มแบบ efficiency ในธุรกิจได้ดีเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โฮ น่าสนใจมากครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินดู project นิดหนึ่งนะครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเค ขอบคุณพี่มากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเราถ่ายรูปแหละ แล้วให้ AI ประมวลผล อันนี้เราก็จะเอาไปใช้กับบริษัทประกันเนาะ เรียกได้ว่าเป็น solution ที่น่าสนใจกันมาก เป็นการรวมกันระหว่าง Software Development กับตัว technology สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บูธอะไรครับ
Kubix ครับผม
บูธ Kubix เป็นเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ ของเราเป็น ไอ ซี โอ Portal นะครับ ก็เป็นช่องทางในการระดมทุนแบบใหม่ ได้รับ license จากทางกลตเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ของเราก็เคยมีเคสตัว
อ๋อ
Destiny Token ออกไปให้กับทางนักลงทุนได้ลองลงทุนเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ อา เป็นเกี่ยวกับเป็นซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการเงินอย่างงี้ใช่ไหมครับการลงทุน
มันเป็นแอปพลิเคชันในการลงทุนครับ แล้วก็
อ๋อครับ
เป็นการระดมทุนของรูปแบบใหม่นะครับ แล้วก็นักลงทุนสามารถลงทุนได้เปิดบัญชีง่ายๆนะครับผ่านบัญชี
อืม ครับ
Kubix นะครับ แล้วก็ชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคารได้ทุกธนาคาร
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าแบบ อ่า อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ Kubix เพิ่มเติม อย่างเงี้ยครับ เราไปดูหรือว่าไปติดตามตรงไหนได้บ้าง
อ๋อจริงๆเรามีทั้ง Facebook มี ไลน์ Official Account แล้วก็เว็บไซต์ก็ได้นะครับ ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Kubix ได้ได้ข้อมูลเพิ่มเติม
โอเคครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
จากที่เราเจอกันไปเมื่อเช้านะครับ
ครับผม
จาก อ่า เจอคุณ Andrew เป็นไงบ้างครับ
โอ้โฮ มันเรียกว่าไงอะครับ คือหลาย ๆ อย่างอะ มันรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดอะ
ครับ
เราอาจจะยังไม่ได้เข้าใจทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอาจจะเพิ่งศึกษาหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดอะมันค่อนข้างเอฟเฟกต์ค่อนข้าง
อืม ครับ อืม อา
impact แล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้พูดแค่เรื่องที่มันเป็น global
อืม
แต่เขาพูดถึงมุมมองอนาคตของประเทศไทยด้วย
ใช่ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่ามุมมองอนาคตตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นแน่ ๆ ในส่วนตัวเราเรารู้สึกว่ามันน่าจะเกิดขึ้นแน่นอน
อืม อืม
มันอาจจะยังปรับตัวทันทีไม่ได้ แต่แนวทางที่เขาพูดอะ
อืมครับ
มันจริงหมด
เรา เราเห็นเหมือนกับเขานะครับอืม
ใช่เรา เราเห็นเหมือนเขา แต่ว่าท้ายที่สุดอาจจะเข้าใจเขาไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็พยายามที่จะเก็บสไลด์ถ่ายรูปเก็บไว้
อา
แล้วก็ดูว่า
ครับ
เออ มุมมองของ AI ที่มีต่อภาคธุรกิจ
ภาคธุรกิจ อา
AI ที่มีต่อ Healthcare AI ที่มีต่อด้าน
การศึกษา
การศึกษา
อา ประมาณ
หลาย ๆ อย่างเราเราก็เลยรู้สึกว่าเขาพูดค่อนข้างครอบคลุมในเรื่องของการเอา
ใช่ครับ อืม
AI เข้ามาประยุกต์ประมาณนี้
แล้วเหมือนเขาเป็นคนพูดที่แบบเข้าใจง่ายด้วย
ใช่ เขาไม่เขาไม่ได้แบบว่าพูดแล้วกำแพงภาษามันหนาขนาดนั้น
เนาะครับ อืม
เรารู้สึกว่าเราเข้าถึงได้ แล้วก็ทุกศัพท์ง่ายหมด
ใช่ ใช่ครับ รู้สึกว่าฟังคุณ
อืม
Andrew อะ คือฟังง่ายมาก
ใช่ใช่ครับ
ใช่
ก็รู้สึกว่า session คุณ Andrew อะ
อืม
ค่อนข้างสุดยอดมาก แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเขาก็ยังอยู่ อยู่เพื่อไปเซ็น
อา
เอ็ม โอ ยู กัน มันยิ่งใหญ่ตรงที่เรื่องบางเรื่องยังไม่เคยมีหลุดตาม Facebook หรือโซเชียลเลยแต่มาวันเนี้ยคือได้ฟังที่แรก
อา
เขาเก็บความลับค่อนข้างดีมาก
ดีครับ
สุดยอด สุดยอด
ครับ ยังไงขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กับปรมาจารย์ด้าน AI อีกคนหนึ่งของเมืองไทยนะครับ อ่า ให้อาจารย์แนะนำตัวดีกว่าครับ
ครับก็ผมชื่อกรกฎนะครับหรือพี่ป๋องนะครับก็ดูตอนนี้ก็ตื่นเต้นเกี่ยวกับ AI แอล แอล เอ็ม นะครับแต่ก่อนทำ เอ็น แอล พี เนาะไทย เอ็น แอล พี ตอนนี้ แอล แอล เอ็ม มันเก่งมันสรุปภาษาไทยอะไรได้หมดแล้วทำอะไรในภาษาไทยได้เก่งๆ ก็ ก็มาติดตามข่าวว่าตอนนี้วันนี้เจ้าพ่อ AI Andrew Ng มาเองก็พลาดไม่ได้ครับ
โอ้โฮวันนี้ดีใจมากเลยครับได้เจออาจารย์
ครับ ยินดีครับ
ครับก็หลายๆคนถ้าเกิดว่าใช้ตัว PyThai เอ็น แอล พี อยู่ก็น่าจะรู้จักอาจารย์เป็นอย่างขอบคุณอาจารย์มากครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อแสนครับผม
ทำงานอยู่ที่ไหนหรือว่าอ่าเป็นยังไงบ้างครับ
อ่ะ อ๋อผมทำงานอยู่ที่ ซี ดี จี ครับ
อาเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
อ๋อสนุกครับผม
ก็คือวันนี้มี session ไหนที่แบบมาติดตามเป็นพิเศษเลยหรือเปล่าครับ
เรื่องบล็อกบล็อกเชนครับ
อาสนใจเรื่อง Blockchain ได้ข่าวว่าติดตาม
ครับ
borntodev เป็นไงครับช่องนี้คนพูดพูดรู้เรื่องไหมครับ
ใช่ครับ รู้เรื่องครับสนุกด้วยครับ
ไอ้คนข้างๆเนี่ยนะครับ <chuckles>
<laughs>
โอเคครับยังไงขอบคุณมากครับตอนนี้อยู่ที่บูธอะไรครับ
ครับขอบคุณครับผม
Dynatrace ครับผม Dynatrace ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น Observability Platform นะครับที่
ครับ
ดูในเรื่องของ Application Infrastructure นะครับไม่ว่าจะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์หรืออยู่ใน On Cloud หรือแบบเป็น Multi Cloud นะครับ
อา
เพื่อดูว่าตัวของแพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันของเราเนี่ยทำงานได้เป็นปกติหรือเปล่า แล้วก็คอยที่จะหานะครับในเรื่องของต้นเหตุของปัญหานะครับแบบอัตโนมัติ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับเพียงแค่ว่าเรา
ครับ
deploy agent เข้าไปในตัวของ infrastructure เรา
อืม ครับ
มันก็จะคอย detect ปัญหาให้นะครับทั้งในทุกลำดับชั้น แล้วก็คอยสรุปเป็นปัญหาให้นะครับว่าต้นเหตุของปัญหานั้นคืออยู่ที่ตรงไหน
ครับ
นะครับแล้วก็ชี้จุดให้นะครับว่าควรที่จะไปเริ่มโฟกัสปัญหาจากตรงไหนบ้างนะครับ
อา
แล้วก็มีในเรื่องของการที่จะไปช่วยดูในเรื่องของพวกช่องโหว่ของความปลอดภัยด้วยเหมือนกันนะครับหรือที่เรียกว่า
ครับ
vulnerability
อา
นะครับว่า
ครับ
ในโค้ดของแอปพลิเคชันเราเนี่ยตรงไหนที่เป็นช่องโหว่ทางความปลอดภัยบ้างนะครับรวมถึงพวกที่เกี่ยวข้องกับ
ครับผม
library หรือพวก framework ต่างๆ ที่เอามาใช้ในการเขียนซอฟต์แวร์ของเราด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะว่าพวกนี้มันอาจจะเป็นช่องโหว่ที่ทำให้เกิดการถูกคุกคามในอนาคตได้ เราก็จะรู้สาเหตุของปัญหาก่อน แก้ไขปัญหาได้ก่อนนะครับก่อนที่มันจะลุกลามไป หรือว่าไปกระทบกับความพึงพอใจของลูกค้าที่ที่ว่าเป็นคนใช้ซอฟต์แวร์ของเราโดยตรง
เรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่ทำด้าน Infra มีเรื่องของแบบผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Infra และยังไม่พอยังมีการเอา AI เข้าไปช่วยงานทางด้านนี้อีกโอ้โฮสุดยอดมากครับ
ใช่ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ครับยังไงขอบคุณ
ก็แทนที่ว่าเราจะเป็นการมอนิเตอร์โดยการนั่งดู
อืม
dashboard ด้วยตัวเองตามปกตินะครับ
ครับ
แต่เราเอา
อา
AI มาช่วยนะครับในการที่ไปวิ่งหามอนิเตอร์ปัญหาโดยอัตโนมัตินะครับหรือว่าแล้วก็สรุปรวมออกมาให้
อา มอนิเตอร์ ครับ อาครับ ครับ
ว่านี่คือปัญหาเดียวกันแต่ว่ามันไปกระทบกับกี่จุด
อืม อา
นะครับและต้นเหตุมันอยู่ที่ตรงไหน จะได้แบบว่าค้นหาได้เร็วขึ้น พอค้นหาได้เร็วปุ๊บก็จะได้แก้ไขได้เร็วขึ้นด้วยเหมือนกันครับ
อา ดูดูมีความเป็น Smart Infra มากเลยนะครับ
ครับก็เราก็จะเป็นเบื้องหลังของทางของทางที่
สุดยอดครับ ครับ
KBTG นี้ด้วยเหมือนกันนะครับที่ว่าเขาเอาไปเพื่อแบบว่าให้ตัวของระบบที่เขาใช้บริการลูกค้านะครับว่า
อืม ครับ ครับ อืม
สามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างไม่มีจุดสะดุดนะครับหรือแม้จะมีปัญหาใดๆก็ตาม
อาครับ
ก็จะรู้สาเหตุของปัญหาได้เร็ว แล้วก็แก้ไขปัญหาได้เร็วขึ้นด้วยเหมือนกัน
ครับ โอเคครับยังไงขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ช่วงสุดท้ายของงานแล้วนะครับหลังจากที่เราไปดูกันแล้วว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง session ของ speaker ต่างๆรวมไปถึงคนที่มาเข้าร่วมงานนะครับก็ต้องบอกว่าคนมางานนี้คึกคักกันมากมาตั้งแต่เช้าเลยแปดโมงคิว เต็มเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขณะนี้ก็ยังมีคนคึกคักอยู่ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็ได้คุยกับพี่ๆหลายๆคนที่เป็นเซียนทางด้าน AI ในไทย แล้วก็ได้ฟัง speaker เก่งๆ อย่างเช่นคุณแอนดริวเขาพูดได้ค่อนข้างเข้าใจง่าย มันทำให้เราเห็นว่าเรื่องของ AI มันสำคัญจริงๆ ในทุกๆอาชีพ รวมไปถึงอาชีพ developer คนเขียนโปรแกรมอย่างพวกเราด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะเขียนโปรแกรมได้วันละ สิบ ฟีเจอร์ ยี่สิบ ฟีเจอร์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามี AI เก่งๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราสามารถสร้างตัวฟีเจอร์ขึ้นมาได้ถึงวันละร้อยฟีเจอร์อะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าทำโปรเจกต์ขึ้นมาอาทิตย์หนึ่งเป็นแบบ สิบยี่สิบ โปรเจกต์อ่ะแบบนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถใช้เรื่องของ AI เนี่ยเอาไปประยุกต์กับงานด้านต่างๆ ของพวกเราได้ แต่การเรียนเขียนโปรแกรมยังสำคัญ เพราะว่าถ้าโค้ดที่ AI gen มาให้ AI เป็นคนสร้างใช่ไหมครับ แต่คนแก้คือใครครับ คุณใช่ไหมครับ ก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับ developer เนี่ยจะเอา AI ไปใช้ใน use case ไหน หรือว่าเราจะตกงานหรือเปล่ากับตัว AI อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าจากงานนี้เนี่ยก็คือมันเอามาช่วยสร้างนี่แหละนะครับและนี่ก็เป็นสาระดีๆ แล้วก็เอ่อเรียกว่าบรรยากาศงานนะครับที่ผมเก็บมาฝากเพื่อนๆทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง borntodev ของพวกเราด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้สามารถคอมเมนต์พิมพ์มาบอกกันบ้าง วันนี้ผม F borntodev ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่งานหน้าคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ